นี่
อืม
ช่วงหมาก
อ่ะร้อง
อ่า
ภาษาไทยเนี่ย
ประเท ศไทย รวมมะเขือ มะเขือสองใบ
<laughs> ร้อง
ใครจะเอาไปไหนกูก็ไม่ให้เก็บเอาไว้กินนะ อ่าว่าไง
ร้องดิ
อ่ะ
รำวงดิ
หืม
ร้องรำวงดิ
อืมเอาเอาเป็นอะไร
รุ่นน้องวงเดือนที่สอง
ลำวงอะลำวง
วันเพ็ญอ่ะวันเพ็ญ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง
ไม่รับเรา
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทงชะชะลอยลอยกระทง
ตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้ รำให้ดูตรงนั้นอ่ะ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วเรามาเล่นรำวง
นวดดูหลานหน่อย
ไม่เอาแล้วแม่
อืม อืม
เหนื่อยยัง เหนื่อยไหม
คืออะไร
อย่าให้ดิ้งดูแล้วกดสีแดงเลยใช่ไหมตอน
ใช่